สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai พามาเดินเลาะริมทะเลนะคะ ออกกำลังกายในตัวยามเย็นนะคะ บรรยากาศ ชมทัศนียภาพนะคะสองฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งเกาลูนนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น ฝั่ง วันชัยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหอประชุมนิทรรศการนะคะ ประจำประเทศฮ่องกงนะคะ คนก็จะมาเดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะเพื่อนๆย่านนี้ก็เป็นแอดมิรันตีนะคะ เลยไปหน่อยก็เป็นเห็นชิงช้าสวรรค์ไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นเซ็นทรัลนะคะ เก็บบรรยากาศยามเย็นนะคะ หน้าศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นหน้าศูนย์ โกลเด้น โบฮีเนียนะคะ บรรยากาศนะคะเพื่อนๆมาเดินนะคะ เสียงนกจุงจังจุงจังนะคะ ไม่ทราบเป็นนกอะไรนะคะเพื่อนๆมืดนะคะ จะย้อนแสงภาพจะย้อนแสงนะคะ เดินเลาะเดินเลาะพาเพื่อนๆมาเดินเลาะ ไม่ใช่นกกระจอกนะเนี่ยเพื่อนๆไม่ทราบเป็นนกอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโบฮีเนียนะคะ โกลเด้นโบฮีเนียนะคะเพื่อนๆเป็นลูกชงโคก็ได้นะคะ เหมือนดอกชงโคนะคะเพื่อนๆ เราพาเพื่อนๆชมวิวนะคะ จะย้อนแสงหน่อยนะต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยตะวัน5 โมงกว่านะคะเพื่อนๆบรรยากาศ เรือใบโบราณนะคะเพื่อนๆ ชมวิวสวยๆยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ภาพจะมืดไปสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเย็นแล้วนะคะ คลื่นแรงนะคะดูเรือโต้คลื่นเด้งหน้าเด้งหลังนะคะ นู่นอยู่ฟากโน้นก็อีกลำหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ฟากฝั่งจิมซาจุ๋ยนะ ภาพจะมืดไปหน่อยนะคะ Yuk Thai ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ เก็บบรรยากาศยามเย็นนะคะ หน้าโบฮีเมียนะคะ โกลเด้นโบฮีเมียนะคะ เนี่ยท้ายตรงนี้ก็เป็นเซ็นทรัลนะคะ ที่เห็นนี่เรือ ออกชมพูชมพูนะคะดูสวยหน่อยนะคะข้ามมาจากฝั่งจิมซาจุ๋ยนะคะเพื่อนๆข้ามมาท่าเรือวันชัยนะคะ นี่เรือสำราญนะคะ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะคะ ที่ ชั้นบนทั้งชั้นบนชั้นล่างนะคะเพื่อนๆ ฟากโน้นก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ คนก็จะมาเดินนะคะเพื่อนๆน้องหมาน่ารักนะ น่ารัก วันนี้ Yuk Thai พามาเดินหน้า โกลเด้นโบฮีเมียนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะ มีเรือสำราญนะคะพานักท่องเที่ยวนะคะ เลาะกินลมชมวิวนะคะเพื่อนๆ ภาพจะมืดไปสักหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเย็นแล้วนะคะ อีกเรือหนึ่งด้านท้ายนี่ไม่ทราบว่าเรือ จะไปข้ามไปท่าไหนนะคะเพื่อนๆเห็นเรือใบโบราณนะคะฝั่งนู้น ค่ะเดินเลาะเลาะเลาะนะคะเพื่อนๆเลาะ เพื่อนๆจะตาลายไหมเนี่ย เดี๋ยวพาไปเดินนะคะ หน้า ดอกชงโคหน้า โกลเด้นโบฮีเมียหน่อยนะคะ บรรยากาศ เป็นรูปคล้ายๆดอกชงโคนะคะเพื่อนๆโกลเด้นโบฮีเมียนะคะ ตุ๊กตา น่ารักน่ารักนะคะ คนเยอะนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้ ที่หน้า โกลเด้นโบฮีเมียนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ